สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่329 กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสอบถามมากันได้เลยนะครับ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174oiptq เบอร์โทรนะครับผม 0903251096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆได้เลยนะครับผมซึ่งหมายเลขนะครับผมก็จะอยู่ตรงด้านใต้นะครับผมองค์พระแบบนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขที่ 25 นะครับผม1ถึง25 นะครับพี่ๆใน EP นี้มีทั้งหมด 25 รายการนะครับหลังจากที่จดหมายเลของค์พระเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับพี่ๆจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับแต่ละรายการจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับผมนี่นะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับผมเนื้อผงวัดใหม่อมตรสนะครับผมนี่นะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับผมพิมพ์ฐานแซมองค์นี้นะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา750นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็รีบโทรนะครับผมรีบสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับผม อันนี้ผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมรายการนี้นะครับ ดูเนื้อหามวลสารกันได้เลยนะครับผม ท่านได้เช่าบูชารายการไหนไปนะครับก็จะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลข1นะครับ750นะครับสำหรับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับสมเด็จเปลวเพลิงหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมพระสมเด็จเปลวเพลิงนะครับผมหลวงพ่อพรหมนะครับผมวัดช่องแคนะครับ นี่นะครับเป็นหมายเลขที่2ใน EP นี้แล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม400 บาทนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมราคานะครับ400 บาทนะครับผมหมายเลข2นี้นะครับถัดมาครับผมจะเป็นพระหูยานนะครับพี่ๆกรุลพบุรีนะครับผมหมายเลข3นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสำหรับพระหูยานนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจนะครับ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ พระเครื่องนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม เป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับท่านใดดูไม่ชัดอย่างไรนะครับผมสามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่3นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลข4นะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆผมได้มาพร้อมกับกรอบประกาศนียบัตรเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต นำออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมเนี่ยนะครับสำหรับกรอบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระเหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อเจริญวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมจังหวัดเพชรบุรีนะครับนี่นะครับผมท่านใดที่ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับท่านใดที่ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกรอบเลยนะครับพี่ๆผมจัดส่งให้พร้อมกันเลยนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้พี่ๆในราคา 1,000 บาทนะครับผมสำหรับรายการที่4นี้นะครับผม 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผมหลวงพ่อเจริญนะครับพี่ๆหมายเลขที่4ใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับ 1,000 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผมหลวงพ่อเจริญนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับพี่ๆ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับ พระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผมหลวงพ่อเจริญนะครับ รายการหมายเลขที่4แล้วนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่5นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเป็นกริ่งนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับเป็นพระกริ่งนะครับองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่5นี้นะครับผมเป็นพระกริ่งนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับวัดละหารไร่นะครับผมจังหวัดระยองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระกริ่งนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เป็นพระกริ่งนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่5ใน EP นี้แล้วนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมก็รีบโทรนะครับรีบสอบถามนะครับ เข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ นี่ก็จะใต้ฐานก็จะเป็นนะครับผมเป็นปกโพนะครับพี่ๆเป็นนักปกนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่5นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่6นะครับอันนี้จะเป็นนะครับพระผงของขวัญนะครับพี่ๆเป็น2องค์แบบนี้เลยนะครับผมเป็นชุดพระผงของขวัญวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับธนบุรีกรุงเทพนะครับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่6นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับพี่ๆได้ทั้งหมด2องค์นี้แล้วก็กล่องเดิมที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับพี่ๆ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับสำหรับพระผงของขวัญนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่2นะครับผมในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ ชุดนี้จะมี2องค์เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระผงของขวัญนะครับผมพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ชุด2องค์นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่6นะครับผมถ้าสนใจก็อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขที่6กันด้วยนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่7แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับปิดตาจัมโบ้2นะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมองค์นี้600 บาทนะครับ นี่นะครับผมปิดตาจัมโบ้2นะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมฝังตะกรุดนี่นะครับผมตรงนี้เลยนะครับ600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยเดิมแบบนี้นะครับผม เป็นผิวเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมก็จะสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่7แล้วนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับ ให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่7นี้นะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่8แล้วนะครับผมนี่จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมหมายเลขที่8นี้นะครับผมนี่นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 400 บาทเท่านั้นนะครับผมปี 2518 นะครับพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมนี่นะครับเหรียญสวยเลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้เลยนะครับผมนี่นะครับเหรียญสวยคมแบบนี้เลยนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับผมหมายเลขที่ 8 แล้วนะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ400 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมปี 2518 นะครับผม นี่นะครับผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็ รีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่ 8 นี้นะครับถัดมาครับผมเป็นพ่อทวดเสียนโตนะครับผมเป็นเนื้อ กระไหลทองนะครับพี่ๆหมายเลขที่ 9 นี้นะครับผม รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา450 บาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆหมายเลขที่2นี้หมายเลขที่ 9 นี้นะครับผมนี่นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อทวดเสียนโตรุ่นแรกนะครับผม หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนั่นเองนะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา นี่นะครับสวยๆเดิมๆครับผม450 บาทนะครับผม450 บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับหมายเลขนี้หมายเลขที่ 9 นะครับผมถัดมาครับหมายเลขที่ 10 ครับอันนี้จะเป็นเม็ดแตงนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมเป็นเนื้ออันปาก้านะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ450 บาทนะครับผม450 บาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับเม็ดแตงหลวงพ่อทวดเนื้ออันปาก้านะครับพี่ๆนี่นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เป็นหมายเลขที่ 10 ใน EP นี้แล้วนะครับผมถ้าหากมีเสียงรบกวนนะครับผมเข้าไปในกล้องอย่างไรนะครับต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ 10นะครับผมเม็ดแตงนะครับผมหลวงพ่อทวดเนื้ออันปาก้านะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมองค์นี้450 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ 11 แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อผางนะครับผม วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับผมเหรียญนี้นะครับ450นะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อผางนะครับจากที่ผมดูน่าจะเป็นอันปาก้านะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อผางนะครับนี่นะครับดูเส้นสายฝนนะครับผม สวยคมชัดนะครับผมเนี่ยนะครับวัดคงคาคีรีเขตนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ 11 แล้วนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคา 450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเป็นปี 2512 นะครับเหรียญหลวงพ่อผางนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถัดมาครับเป็นพระสมเด็จนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้องค์นี้350นะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผม350 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับ รายการหมายเลขที่12องค์นี้นะครับผมดูคราบกุนะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ350 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จนะครับผม หมายเลขที่12ใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมาครับผมเป็นพระพุทธ25 ศตวรรษนะครับผมองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับพระฉลองพุทธ25 ศตวรรษนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผม500 บาทนะครับผม องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเลยนะครับ สำหรับพระฉลองพุทธ25 ศตวรรษนะครับพี่ๆเป็นพระพิธีที่มีพิธีพุทธภิเษกนะครับผมที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผมนี่นะครับ สำหรับหมายเลขนี้หมายเลขที่13แล้วนะครับผม นี่นะครับ500 บาทนะครับผมถัดมาครับผมเป็นเหรียญพ่อทบนะครับผมหมายเลขที่14นะครับเหรียญพ่อทบองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับผม นี่นะครับวัดจันนิมิตรนะครับผมเหรียญหลวงพ่อทบนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆดูผิวกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับดูเส้นสายฝนนะครับผมสวยคมชัดแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่14แล้วนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อทบนะครับ ในการสร้างวิหารนะครับพี่ๆวัดจันนิมิตรนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับเป็นพ่อทวดนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้350 บาทนะครับผมสำหรับพ่อทวดนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับนี่นะครับเส้นผ่าปากคมชัดแบบนี้เลยนะครับผม เป็นปี 2508 นะครับพี่ๆนี่นะครับ เสมาพ่อทวดนะครับผมรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ด้านหลังก็เป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมในงานเลื่อนปี 08 นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ350นะครับถัดมาครับผมเป็นปิดตาพังพการนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมก็350นะครับผมปิดตาพังพการหรือว่าปิดตาวัดเขาอ้อนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ 350 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม เป็นปิดตาพังพการนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขที่16แล้วนะครับ350 บาทนะครับ ท่านใดสนใจรายการไหนสนใจหมายเลขไหนนะครับผมพูดคุยกันได้นะครับผม หากสนใจหลากหลายรายการก็มีราคาพิเศษให้นะครับอันนี้เป็นหมายเลข17นะครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปี2460นะครับ เหรียญนี้400 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อโสธรนะครับผมนี่นะครับปี2460นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่17แล้วนะครับผม400 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลข17นะครับถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับผมด้านหลังจะเป็น พระศิวลีนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ องค์นี้550นะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับผม หมายเลขที่18นี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าดูแล้วสนใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นพระศิวลีนะครับพี่ๆผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่18แล้วนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมรายการใน EP นี้นะครับสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมราคาแบ่งปันหมายเลข18นี้นะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขที่19นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผม สำหรับพระซุ้มกอนะครับผมกรุวัดพิกุลจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมเป็นประเภทเบญจภาคีนะครับรายการที่11นะครับพี่ๆองค์นี้ก็ได้รับรางวัลในการประกวดมานะครับผมได้มาพร้อมกับกรอบไม้แบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่19นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา900 บาทนะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่19นี้นะครับสำหรับพระซุ้มกอนะครับผมกรุวัดพิกุลนะครับผมนี่นะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม900 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พระซุ้มกอนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่19แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ900 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่20นะครับอันนี้เป็นพระขุนแผนปูทิมนะครับผมองค์นี้400 บาทนะครับ เป็นหลังยันนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระขุนแผนนะครับ ผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ๆหมายเลขที่20นี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม400 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนนะครับ ทักเข้ามาพูดคุยหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่20นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานี้เลยนะครับ ถัดมาครับผมเป็นพระเหรียญนะครับผมองค์ปฐมเจดีย์นะครับผมหมายเลขที่21นะครับรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา400 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมองค์พระปฐมเจดีย์นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์นะครับผม สวยเดิมแบบนี้นะครับพี่ๆหมายเลขที่21นะครับผม400 บาทนะครับปี2496นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ดูให้ชอบนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับผมกันได้เลยนะครับถัดมาครับผมเหรียญพ่อแดงครับเหรียญนี้350นะครับหลวงพ่อแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆปี03นะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่22นี้นะครับผม350 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับเหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผม ปี 2503 นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่22แล้วนะครับผม350 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่23ครับเป็นปิดตานะครับผมปูโต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา550นะครับ หมายเลขที่23นี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับผม หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับน่าจะเป็นเนื้อผงธูปนะครับผมองค์นี้นะครับ550นะครับผม ถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญปู่แพ้วนะครับพี่ๆหมายเลขที่24นะครับปู่แพ้วปาวโรนะครับผมเป็นรุ่นพิเศษนะครับผมออกที่วัดประชาราชบำรุงนะครับผมหรือว่าวัดรังหมันจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับเหรียญนี้400 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับหลวงปู่แพ้วนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้ หมายเลขที่24แล้วนะครับผม นี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับ นี่นะครับผม400 บาทนะครับผมเป็นรุ่นพิเศษนะครับถัดมาครับผมเป็นรายการสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นนะครับ พระรูปหล่อนะครับพี่ๆรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมอิสริโกนะครับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่15นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระรูปหล่อรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับอิสริโกนะครับผมวัดละหารไร่นะครับผมจังหวัดระยองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ รายการที่ 25 ใน EP นี้แล้วนะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมใต้ฐานก็จะเป็นพระนาคปรกนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับอย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับสอบถามเข้ามากันได้นะครับ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174 นะครับ OIPTQ เบอร์โทร 0903251096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับจัดส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับท่านใดเช่าบูชาพระรายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าในวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ